สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี วันนี้พบกับยุลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ครึ่งวันนอน ครึ่งวันมาทำงานในป่า วันนี้เก็บลูกสีแดงให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็ มีลูกสีดำด้วย วันนี้เก็บทั้งดำทั้งแดงเลยตอนนี้นะคะ ลูกดำก็ใหญ่ ลูกแดงก็จะสุกเห็นไหมนี่มันเข้มแบบว่า สีเข้มมากแล้วอะถ้าเก็บไม่ทันนี่มันร่วงหมดแล้วนะ บางป่านี่คือแบบร่วงเกลื่อนพื้นเลยเก็บไม่ทันเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ยูก็ทำงานปกติแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกไอ้บลูเบอร์รี่กันเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวยูจะพาไป ดู ลูกดำตอนนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกสีดำเนี่ยมัน ใบมันร่วงแล้วอะ ใบมันร่วงหมดแล้วพี่น้อง แล้วก็เหลือแต่ลูกไง เนี่ยดูนะนี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นี่ เห็นไหม เราซูมให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ตอนนี้ลูกดำเป็นแบบนี้เลย ลูกสีดำเป็นแบบนี้เลย เก็บง่าย ก็เก็บง่ายนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่แล้ว นี่ถ้าเกิดเป็นอาทิตย์หน้านี้น่าจะเก็บไม่ทันละ ถ้าเป็นอาทิตย์หน้านี้น่าจะร่วงหรือเปล่า กลัวมันร่วงไง ตอนนี้เราเก็บแช่แข็งด้วยนะคะ ลูกค้าสั่งสดเราก็ขายสด ลูกค้าสั่งแบบ แช่แข็งเราก็เก็บแช่แข็งไว้ให้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเวลามาเห็นไหม ลูกใหญ่มากเลยตอนนี้ ลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่ นี่เรามา ป่าใกล้ๆบ้านเนาะ แล้วก็ลูกสีแดงตรงนี้ก็มีเหมือนกัน อุ้ย ตรงนี้เป็นที่ เขาเอาไว้ยิงสัตว์ป่า ฐานยิงสัตว์ป่า อุ้ย ลูกแดงเต็มเลยพี่น้อง ไม่กล้าเดินเลยตอนนี้เนี่ย ลูกสีดำเต็มไปหมดเลยนี่ เดี๋ยวลุงจะต้องแบบเลิกงานแล้วก็มาเก็บพร้อมกันอีกเนาะ ดูดิ เต็มเลยพี่น้อง ตอนนี้ทาง ประเทศอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างพี่น้องคนไทย ตอนนี้ทางนี้ทางสวีเดนตอนใต้ก็กำลังเก็บเพลิดเพลิน เพลิดเพลินกับ ป่า นี่ข้างในนี้ยังไม่มีใครเข้าไปเลยนะเนี่ย มีแต่เราคนเดียวเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันที่ ใกล้ๆถนนเนาะ อุ้ย อุ้ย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 เต็มเลยเต็มเลย ดูลูกสีแดงนี่ ลูกสีแดงพี่น้อง สีแดงดูดิ มันเข้มหมดแล้วอ่ะ ดูดิ มันจะช้ำหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเราต้องเก็บให้ทันเนาะ นี่เห็นไหม นี่ วันนี้ในป่าค่อนข้างจะลมพัดเย็นดี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ดูดิ ลูกสีดำก็แบบ เต็มไปหมดเลย นี่เดี๋ยวจะพาไปดู ดูดิลูกเบ้อเลยอะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก คือยุทำงานกลางคืนน่ะเนาะทำงานกลางคืนแล้วก็มาเก็บผลไม้ ผลไม้กลางวัน เราก็นอนก่อนเนาะ เรานอนก่อนนอนให้เต็มที่เลย สวยงามสวยงามสวยงาม นี่ ลูกสีแดงสดเชียวตอนนี้ โอ้ย นี่ไงตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยมันถึงได้ดกขนาดนี้ มันถึงได้ดกขนาดนี้ดู นี่เป็นฐานที่เขาเอาไว้ยิงสัตว์ป่าเนาะยิงหมูป่ากัน ข้างในเนี้ยไม่เคยเข้าไปเลย เราเป็นคนที่แบบชอบแบบ อยากรู้อยากเห็นไงเราก็หาป่าเพิ่มไปทุกปีอะเนาะ เพิ่มไปทุกปีเราก็จะเจอ ป่าที่มัน เยอะ แล้วก็ มีออเดอร์แบบว่าเผื่อลูกค้า ได้หลายเดือน ดูสิข้างในนี้ โอ้ยตายแล้วไม่มีใครเข้ามาเลยพี่น้อง เดี๋ยวย้ายมาเก็บตรงนี้ดีกว่า จะได้เต็มเร็วๆตอนนี้บ่ายแล้วบ่ายกว่าแล้วเนี่ย บ่าย 2 โมงแล้วมั้ง นี่ไงเห็นไหมไม่มีใครเข้ามาเลย เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บกันบนถนนข้างๆถนนน่ะ คนแก่แล้วเขาเก็บกันแค่กินเนาะเขาไม่ได้เก็บขายอย่างเราไง เขาเก็บกันไม่ไหวขนาดเรายังปวดหลังเลยนะ โอ้ลูกสีแดงอันนี้สวย พวงนี้สวยมาก พวงนี้สวยมากๆเลย ดู อยากรู้อยากเห็นข้างในนั้นจังอู้ นี่แหละมันจะต้องแบบเป็นป่าที่แบบลึกเข้าไป ลึกเข้าไปอีก ติดถนนเลยนะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามา 100% เพราะว่าดูท่าทางแล้วแบบบลูเบอร์รี่กับไอ้ลูก lingon เนี่ย เยอะเลยอะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกแดงข้างในนี้ด้วย นี่ เอาวะ เอาวะ สู้ๆนะตัวเรา นี่ลูกแดงเต็มเลย ป่าก็วันนี้ก็แดดไม่ค่อยร้อน ถึงอากาศมันจะแบบนิ่งๆนะ แต่ว่าอากาศไม่ค่อยร้อนโอ้โหลูกใหญ่มากลูกนี้ ต้นนี้ลูกใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูว่าลูกใหญ่แค่ไหน ซูมก่อน นี่ ลูกเท่ากับไอ้ อเมริกันบลูเบอร์รี่เลยพี่น้องดูดิ เก็บไปกินไปได้นะพี่น้องนะ เก็บไปกินไปมือดำหมดแล้วเนี่ย มือดำหมดแล้ว โซ่ ไม่รู้ว่าใครเคยแบบว่า สังเกตไหมว่า ถ้าเราชิม ลูกบลูเบอร์รี่อ่ะ สังเกตดูเรารู้สึกว่ารสชาติมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน บางป่าก็จะเปรี้ยว บางป่าก็จะหวานน้อย บางป่าก็จะหวานมาก อ้าว แล้วเดินมาทางไหนวะเนี่ย เอาเดินเลย หาทางกลับไม่ได้พี่น้อง ไป เดี๋ยวเรา ไป เอากระถางมา ย้ายมาเก็บตรงนี้กัน นี่เห็นไหม มันก็อยู่ติดถนนนะเนาะ มันไม่น่ากลัวหรอก มันไม่น่ากลัว มันไม่น่ากลัว เก็บลูกสีแดง ชอบมากเลย ลูกสีแดงนี่เอาไป ทำน้ำผลไม้ เอาไปทำแยม อุ้ย เต็มเลย เดี๋ยวเราจะต้องย้ายมาเก็บตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เต็มเร็วๆ จะได้กลับเร็วๆ ลุงจะได้ไม่ต้องมาเก็บตอนเย็น โอ้ย สอยแป๊บเดียวอะเต็มชั่วโมงกว่าๆ เต็มถัง อุปกรณ์เรารถจอดอยู่ข้างถนน ติดถนนนะพี่น้อง ไม่น่ากลัวหรอก โอ้ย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  เห็นแล้วก็อดไม่ได้เนาะ เห็นลูกใหญ่ๆเนี่ย เห็นลูกใหญ่ๆเนี่ย ดูดิ มันก็จะดกเยอะแบบนี้ ทำไปพี่น้อง หารายได้ในช่วง เดือน สิงหากันยา ถ้าใครมีป่าเยอะๆนี่ลูกค้าสั่งตลอดนะ สำหรับยูนี่ตอนนี้ออเดอร์ที่แบบ น่าจะถึง900 ลิตรแล้วมั้ง ใกล้ถึงพันแล้ว นี่ยังไม่รวมลูกแดงนะเนี่ย โอ้แดดร้อน แดดร้อนแล้ว ต้องย้ายของก่อนพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง นี่นะคะยูก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอให้คนไทยในสวีเดนทุกคนสู้ๆนะคะ อย่ายอมแพ้เนาะ ถ้าใครที่ยัง ไม่เคยเก็บผลไม้ป่าในสวีเดนในฟินแลนด์หรือว่าที่อื่นประเทศอื่นนะ ก็ลองดูนะคะ อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะ เผื่อจะติดใจไง ถ้าเข้าวงการนี้แล้วเนี่ยออกยากพี่น้อง เพราะว่าเงินค่อนข้างดีนะ รายได้เสริม อาจจะไม่ทำให้เรารวย แต่ว่ามันสามารถที่จะเอาไป จับจ่ายช่วย รายจ่ายของเราได้ใน สิ่งต่างๆส่วนหนึ่งได้ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของยุค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บเห็ดต่อแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บลูกดำลูกแดงก่อนนะคะ ตอนนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย